แม่ พวกเรากลับมาแล้วค่ะ
เฮ้ยคุณ ถอดรองเท้าให้มันเป็นระเบียบวินัยหน่อยได้ไหม
แม่ กับข้าวเสร็จหรือยังอ่ะ พวกเราหิวแล้วนะ
ใกล้เสร็จแล้วจ้า แม่ผัดอีกสองอย่างหนูนั่งรอดูทีวีไปก่อนเลยนะ
แม่ครับ พวกเราซื้อแอปเปิลมาฝากแม่ด้วยนะครับ
จ้าวางไว้บนโต๊ะเลยจ้าลูก
ครับแม่ นี่คุณ เอาเท้าลงมาเดี๋ยวมันไม่เรียบร้อย
ไม่เป็นไรคุณ หลบไปฉันจะดูทีวีเนี่ย
ผมรู้สึกว่าทุกครั้งที่ยุ้ยเขากลับบ้านตัวเองที่ต่างจังหวัด เขาเปลี่ยนเป็นคนละคนเลย
แม่คะ วันนี้หนูจะกินต้มยำไก่นะ
ของโปรดแกแม่จำได้ เดี๋ยวนั่งรอกินได้เลย
แม่ ขนมอยู่ตรงไหนอ่ะ
ตัวโตขนาดนี้ละทำตัวเป็นเด็ก จ้าเดี๋ยวแม่ไปหยิบมาให้
เออแม่ครับ เดี๋ยวผมบีบให้นะครับ
อยู่ในลิ้นชักนี่นะลูกหยิบมาได้เลย
นี่ครับคุณนายหญิง
กินไหมคุณ อร่อยนะ
ไม่อะผมกลัวผมอ้วนเหมือนคุณ
มาลูกๆมาล้างมือกินข้าวกันแล้ว
ครับแม่ เดี๋ยวผมไปช่วยจัดโต๊ะนะครับ นี่คุณ รอให้แม่มานั่งพร้อมกันก่อนแล้วค่อยกินดีไหม คุณทำแบบนี้เนี่ยมันเสียมารยาทไปหรือเปล่า
ไม่เป็นไรจ้ายุ้ยก็เป็นอย่างนี้ก็แต่เด็กๆแล้วลูกปล่อยเขาเถอะ
ครับแม่
หนูกินอิ่มแล้ว คุณกับแม่ค่อยๆกินนะ เดี๋ยวฉันขอไปนอนดูทีวีก่อน
เอ้ยเดี๋ยวคุณ เพิ่งกินข้าวอิ่มๆเนี่ยอย่าเพิ่งไปนอนสิช่วยกันเก็บจานก่อน
ไม่เป็นไรจ้ะเดี๋ยวแม่ล้างเองก็ได้ไม่เป็นไร
ครับแม่ เดี๋ยวผมช่วยเก็บนะครับ แม่ครับ ปกติยุ้ยเขาอยู่บ้านเนี่ยไม่ได้ทำตัวอย่างนี้ แม่เข้าใจผิดนะครับ
เข้าใจผิดเข้าใจผิดเรื่องอะไรล่ะ
ก็ ผมกับยุ้ยเนี่ยแต่งงานกันแล้ว แล้วก็ยุ้ยก็เป็นผู้ใหญ่แล้วแต่ว่า ยังทำตัวเหมือนเด็กอยู่ครับแม่
ผิง มาบ้านแม่รู้สึกเกรงๆบ้างหรือเปล่าล่ะ
ไม่นี่ครับแม่ ผมไม่ได้เก่ง ใครบอกว่าผมเก่งครับแม่
ผิงอะมาบ้านแม่แค่วันเดียวแต่ยุ้ยอะเขาอยู่กับผิงทุกวันนะลูก
โอ้ย โอ้ย เมื่อยไว้ แม่มีอะไรกินบ้างเนี่ย
แม่คะ เดี๋ยวหนูไปตากเองค่ะ
จ้า
แม่คะ เดี๋ยวหนูกวาดเองค่ะ
จ้า
ยุ้ยน่ะเขาเป็นผู้ใหญ่มานานละ วันนี้อนุญาตให้เขาเป็นเด็กสักวันหนึ่ง จะไม่มีวินัยไม่มีระเบียบก็ไม่เป็นไร
ครับแม่
แม่ หนูอยากกิน
นี่ครับ น้ำส้มเย็นๆที่คุณชอบ มีอะไรให้รับใช้อีกไหมครับ สั่งได้เต็มที่นะ